Nano Swarm มันแรกก็ปาไว้บนนี้เพราะว่าจะไม่เห็นนะศัตรูวางตรงนี้ อีกจุดหนึ่งเราก็อาจจะวางตรงนี้เลยก็ได้ หรือมีอีกจุดก็คือตรงนี้มาชิดประมาณนี้แล้วก็กดคลิกขวา ก็จะวางเป็นประมาณนี้นะ Nano Swarm ก็อาจจะวางฝั่งนี้ก็ได้หรือจะให้ดีก็คือวางกลางๆ ประมาณนี้ ส่วน turret วางแบบนี้ก็ได้ ถ้าเรามายืนเล็งตรงนี้นะ ก็วาง turret ไว้ตรงนี้ ส่วน retake นะฮะก็นี่เลยจุดนี้ ถ้าเรามาทางนี้เราก็วางอย่างนี้ได้ ต่อไปก็จะเป็นจุด B ก็วางแบบนี้ก็ได้ turret วางไว้ข้างในนี้ก็ได้ ว่ามันจะได้ยิง 2 จุดง่ายๆนะฮะที่ให้วางหลังกล่องเพราะว่าเวลาคนมาวางตรงนี้ก็จะไม่รู้ว่ามี Nano Swarm ตรงนี้นะฮะส่วน Alarm Bot เนี่ยเราจะวางตรงไหนก็ได้ตรงกลางอย่างนี้ก็เลยก็ได้ ส่วน retake ฮะก็จะมีจุดตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ข้างบนนี้นะวิ่งเข้ามาตรงนี้เลยก็ได้